เมื่อยบ่
อืมบ่เมื่อย
คันคันเมื่อยยายสิอุ้มย่างเหรอบ่ให้ย่างนะ
ไป
อ่ะขึ้นหลังนี่อ่ะขึ้นมา โอ้แซ่บเว้ยแซ่บขนาดทุกคนเอ้า
เออยัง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 
ยัง
อืม
กินบ่
เดี๋ยวเป็นได้รสชาติ
หวานไหม หวานหวาน ดีมึงไว้ดีมึงเบิ่งไว้ พิซซ่าเวียดนาม อ๋ออีหยังก็ขาวหมดเว้ยพิซซ่าก็ยังว่าขาวเว้ย สบายดีเด้อทุกคนสบายดี
สบายดี
อันนี้ต่อจาก อี พี กินต่ำเลยทุกคน ตอนแรกว่าสิกลับแหละแต่ว่ากินต่ำเผ็ดพวกเนาะได้กินกะแล่ม
แม่น มาซอของหวาน
ก็เลยน้องโสก็เลยพามาเลาะตลาดมืดเด้อทุกคนเราจะไปกินกะแล่ม นี่เด้อมันย่างไปอ้าวแต่กล้องนี่กะ
<laughs> บ่ค่อยจำให้กัน
อ่ะเดี๋ยวย่างไปเนาะเดี๋ยวไอ้จับเอง
อ๋อบอกแล้วอยู่
โอลาลีลาลีไปอยู่ข้างหน้า มันจะเป็นตลาดมืดเนาะมื้อนั้นกบบ่ได้พาเลาะให้เบิ่ง พาแต่เลาะอัน ตัวซื้อเครื่องน่ะ
ตลาดมืด
แม่
ในมาร์เก็ต
ในมาร์เก็ต แต่มื้อนี้สาวหลวงพระบางจะพาเราเลาะ
สิพาไปกินของดีโลกเขาบาง
หึข้าวหยัง
ของดี
โอ้ของดีหลวงพระบาง
<laughs>
sorry sorry <laughs> อ๋อ หลวงพระบางข่าวดีเนาะ
แม่น
<laughs> น้องนี่นะ <laughs> เสื้อขาวดี อืม โซกับมาตลอดว่ะ
แม่นมาตลอดแต่จะได้มาแบบตอน
อือฮึ
แลงๆแบบนี้
อ่า มาซอกกินข้าวหนึ่งเนาะ แม่นบ่ เนี่ย
ซอกินข้าว หน่อยหนึ่ง
ซอกซอกเบิ่งผู้บ่าวอ่ะ บ่เบิ่งว่ะ
หน่อยหนึ่ง <laughs>
อืมนี่นี่นี่เด้อทุกคนตลาดมืดหรือว่าลาดแรงเนาะทุกคนเนาะนี่ จะมีของกินเต็มเลยเด้อนี่เด้อ นี่ ตอนนี้แขกยังบ่หลายเนาะคนยังบ่หลายเนาะนี่เนาะ
แม่นตอนนี้แค่จะยังบ่หลายเทื่อ
อืม อีกจักหน่อยพอแหละมีแต่ต่างประเทศเด้อทุกคนมีแต่ฝรั่งเนาะ ฝรั่ง เฮาก็เป็นฝรั่งเด้ ฝรั่งหยังล่ะ
ฝรั่งดอย
<laughs> ฝรั่งดอย สายฮ้านกะแล่มเนาะทุกคนเนาะนี่เด้อ มันจะเป็นหม้องกินข้าวตอนแลงเนาะทุกคนเนาะ โอ้หมูกรอบ ข้าวหมูกรอบ ของกินมีหลายเด้อทุกคน ตัวที่ว่ากบรีวิวไปอยู่หลวงพระบาง คลิปเก่าเนาะตัวนั้นจะเป็นอาหารลาวเนาะ และโซนโซนนี้เป็นเป็นคนละโซนเด้อทุกคน เนาะน้องโซน้องโซกับพาเหรอใส่กระแลมพัดอยู่ใส่เอาคือว่าอยู่
อยู่ถึงน่ะ
ปกปกติอยู่ใส่
อยู่
ยามัน
กะแลมอยู่ถึง
กระแลมอยู่ใส่
โอ้อยู่ถึงกูน่ะ
อ้าวสมออ้าว
งานไปใส่ถึงกูนะสุดๆกูน่ะ
ที่ไปใส่นี่โกอ้าว
ถ้าต้องงานไปใส่อยู่ถึงพุ่นยางไป
ถึงชุดพุ่นน่ะ
เดี๋ยวไปย่างหลอกนิดหนึ่ง
แค่น้ำกัน
อืมพอดีเนาะมื้อนี้มี
ให้ต่ำเมื่อกี้ยังไง
มื้อนี้มีอันผู้สาวพาเลาะเด้มื้อนั้นมีแจ็คกี้โอ้ตากล้องสบายดีนะติล่ะ
แจ็คกี้ สวัสดีบัดบอยเด้อ
ตากล้องฮ้องเพลงนำกันเด้อทุกคนฝากไปติดตามเนาะเพลงหยัง
เพลงบีลาวเด้อ
บีลาวฮักลาวนะพิมพ์คำว่า B ลาว B E L A O เนาะอยู่ช่อง
แม่นแล้ว
เคไนน์ พี เด้อทุกคน
พาโลดล่วงบางเด้อตลาดมืด
ตลาดมืดมื้อนี้ผู้สาวพาเลาะเด้อ
แม่นแล้ว
ก็สิแบบคักคักคักหลาย
บ่ลองซื้อชุดหลวงพระบางนุ่งคู่กันเบิ่งบ่
โอ้นุ่งคู่อะได้แล้ววะใส่ว่าชุดใดชุดใดงามวะโอ้ยนิ่ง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 กับลบกล้องอีกแล้วลบกล้องตลอดเลย
หลบ
เอา
<laughs> อันนี้ยังเขินกล้องนะอันนี้นะ
นะ เขินกล้องอยู่ไปซอกกินกระแลมเลย
ตอนนี้กำลังตามหากะแลมอยู่
อือฮึแซ่บว่ะแซ่บปานนั้น
บ่ฮู้แหละลองเบิ่ง
ลองเบิ่งกันลองเบิ่งแต่ว่าห้ามกินนะลองเบิ่ง
ลองซื้อๆห้ามกิน
<laughs> ลองเบิ่งเลยแต่ว่าลองกินเบิ่งเนาะ
คนหลายเนอะทุกคนคนหลายเด้อ
แล้วทุกคนตอนนี้พวกเราตามหาร้านกะแลมเนาะอยู่ไสอยู่เทิงย่างมาไกลแล้วเด้นี่พูนย่างได้เลยพูนเมื่อยบ่
อืมบ่เมื่อย
คันคันเมื่อยยายสิอุ้มย่างหรอบ่ให้ย่างนะ
ไป
หาขึ้นหลังนี่ฮะขึ้นมา <laughs> โอ้ยกวนซื่อๆปิด อุตส่าห์ย่างมาไกลๆปิดเด้ๆๆๆเปิดแล้ววะเด้ๆ
อ้าวเว้า
โซพัดบ่พัดบ่
ผัดบ่เป็นเขาเจ้าให้ผัดบ่
เด้ หาจะให้ตินี่เนาะกะแลมพัดเมืองหลวง เมืองหลวงไอศครีมโรล ตามหากระแลม ย่างมาบ่ไกลๆเมื่อยได้อหั่นเนาะ เมื่อยบ่
<laughs> เมื่อย
สั่งไหม
เอาเลือกยัง
รถจักร ค่ะ
แฮ่
<laughs>
เอาเลือกจักไอ้สัส
ตัวเอารถหยัง
เอาชาเขียวซะ
คือว่าสิมีมุก
ขึ้นบ่ทันขึ้นบ่ทัน
เอารถหยัง โซ่เอารถหยัง
สตรอเบอรี่
อ๋อ
แฮ่ แฮ่
<laughs> เอาหยัง ฮ้อนบ่ฮ้อนก็กินกะแล่มใส่เด้อ
ฮ้อนสุดมื้อนี้สี่สิบองศา
อืม
ตอนสวย
อ่า ฮ้อนบ่
เอาอย่าง
แฮงแฮงฮ้อนกว่าเก่าอ้ายนี่ฮ้อนแท้ เป็นรสหยังแหน่วะนมสด ข้าวบลูมิ้นโยเกิร์ตชาเขียวกล้วย หลายอย่างเลยจอกจอกใหญ่เท่าไหร่ โอ้ย จอกใหญ่
มีสองราคาเด้อ
จอกใหญ่สามพันจอกน้อยสิบแปดพัน อันนี้เป็นท็อปปิ้งเนี่ย Oreo โอวัลตินไมโลคิด คิดแคทสตรอเบอรี่มะม่วง
ขอใส่ปีโป้เด้อ ปีโป้ เพิ่มแบบเพิ่ม
เอา มักนาวเดี๋ยว ใส่โซจูอ่ะ เออ โซใส่บ่ล่ะ
อ๋อ
ใส่หยัง ใส่ใจ
ใส่ใจได้เต็มหม้อ
อี ขาวเว้ยหลวงพระบางเว้ย
เข็มขัด
หลวงพระบางขาวเว้ย
ระวังข้าวเด้
ขาวขาว โอ้อันนี้คือ มืดเว้ย มืดหน่อยหนึ่งเว้ย
ถ้ากระแลมให้สุด โซ่ไปผัด
<laughs> เว้าเก่งเลยเด้เดี๋ยวนี้ หยอกซื่อๆ
เอานมสดโอริโอ
สรุปเอาหยัง
หืมนมสดโอริโอ
น้อง น้ำนมสด Oreo
โอริโอบ่แม่นออริโอ
เอา เอา <laughs> โอริโอเออ
โอริโอ
เออเด้อ
โอริโอ
โอริโอ
ภาษาโลกเขาฝากแม่ โอริโอ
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 โอริโออ่าโอริโอ เอ๊ะเป็นจังซี่อันนี้ของไผเนี่ย ของนี่ว่ะ นี่ นี่เด้อมาแล้ว อันนี้รสหยัง
รส นมสดโอริโอ
เวฟ
นมสดโอริโอริโอ
<laughs> อ๋อ นมสด แซ่บบ่วะ แซ่บบ่
แซ่บคือคนสั่ง
ไอ้
แซ่บคือ
คือคือว่าแซ่บคือคนนั่นจับกล้องไง
แซ่บคือคนสั่ง แซ่บคือคนสั่งให้
อืมคนสั่งก็แซ่บอ่ะ จ๊ะเป็นได้รีวิวนะ
แซ่บ
<laughs> คำเดียว แซ่บแซ่บแล้วก็พอละอ๋ออยากกินเด้แต่ว่ามือจับกล้องอยู่แบบอืมเออไข่ป้อนก็ได้แซ่บโอ้แซ่บเว้ยแซ่บขนาดทุกคนอ้าว
เออยัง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 อืม
ยัง กินบ่
เดี๋ยวเป็นไงได้รสชาติ
หวานไหม หวานหวานดีมึงไว้ดีมึงเบิ่งไว้
อืม
แซ่บแซ่บอากาศร้อนๆจังซี่เนาะแล้วมีอันคนหน้าฮักจังซี่ป้อนอีกโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บบ่ยัง <laughs> ยังบ่ได้กิน
ยังยังเอาปอนดีตี้ล่ะ
<laughs> ยังบ่ได้กิน
เอาของใคร หลักของข้าเจ้ามา
เอ้าเป็นรักปีโป้
เดี๋ยวให้ หลักพี่โบหลักพี่โบข้าเจ้า
ฮ้อนว่ะให้ซับให้บ่
ละลาย
อืมละลายโอ้ยเนาะอืมนี่เด้อทุกคนกบได้มาแล้วเนาะกบสั่งรามบักนาวเนาะช่องนี้สามพันกีบคิดเป็นเงินดอลลาร์ประมาณน่ะ ศูนย์จุดแปด เซนต์เนาะ ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์ก็คือแปดเซนต์เนาะแซ่บแล้วสมสมสมกินแล้วซื่นเลยซื่นใจอือหือ
ผู้สาวเบิ่งหน้า
อืมเขาจะว่ามันไผ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์นะโจสั่งหยังหือ
ลองเดาเบิ่ง
สั่งให้อ้ายไปฮักได้บ่
กับ
อืมมิด
กลับแล้วพากันกลับแล้วให้ยอกแน่ให้ยอกแน่
เนาะ
อืมฮ้อนนะฮะเนาะ
เมียนหอนละลายเพราะว่าเจ้าอยู่มอ
โอ้ยเขินแน่เนาะเขินแน่เนาะเขินเด้อืม <laughs> นี่ของน้องโสได้มาเลยเนาะน้องโสสั่ง
อ่านมสดโอริโอ
นมสด Oreo โอริโอ
โอริโอ
<laughs> อันอันนี้เป็นคนบอกเนาะนี่เป็นคนบอกแซ่บบ่
แซ่บ
อืมแซ่บสมใจเพิ่นเนาะตอนแรกว่าสิกลับครอบกลับแล้วแต่ว่าเออกินตำเผ็ดโพดเนาะก็เลยพามากัน พากันมา พามากันมาจะโอ้ย
พากันมากินกะแลม
เออ แบบเขินนะ จนว่าแบบติดๆขัดๆนะ ได้นะ เว้าบ่ออก แต่บอกฮักได้อยู่
ลองมาเบิ่ง
อื้อ แฟนบ่ว่า
เว้าบ่เป็นบ่ให้กลับเวียงจันทน์
เอ้า <laughs> เว้าบ่ได้เนาะ เดี๋ยวแฟน
มาหลวงพระบางอย่าสู่จอมฮักสาวหลวงพระบางใด
อืม
เดี๋ยวกลับบ้านบ่ได้
เขาเจ้า เขาเจ้าคือว่าสาวหลวงพระบางใจดำ แม่นบ่วะ
ไผว่า
เอ้า ก็คนส่วนหลายเนาะ เพลงเขาเจ้าจึงแต่งเนาะ
ไผว่าหลวงพระบางใจดำ
ใจหยังซั้น ใจดี
หลวงพระบางใจดี
อืม แม่นเนาะ ใจดีแล้วก็ขาวเด้อทุกคน บ่เสื้อขาว เลาใส่เสื้อขาวเนาะ โอ๊ย
<laughs>
อืม
หลวงพระบางบ่ได้ใจดำ หลวงพระบางใจขาว
อืม ใจดีนำเด้อทุกคน
ใจ
อันนี้เราอยู่หม้องใดวะ บ้านหยังวะนี่ บ้านเจ็ดวะ
ตัวนี้หลวงพระบางเขาเจ้าจะเอิ้นเส้นกลาง
เส้นกลาง เส้นตัวนี้เลยเนาะ ปีใหม่ลาวเนาะ ปีใหม่ลาวจะเต็มเลยเด้อทุกคน ตั้งแต่นี้มา ตั้งแต่นี้มา จะเต็มสองฟากเลยเนาะ แม่นบ่โซ
แม่น แม่นแล้ว
ปีนี้ปีนี้เรา เราก็สิอยู่นี่วะ แต่ละปีก็บ่แม่นบ่ได้เล่นนำกันเนาะ แต่ว่าส่วนหลายนะ คนส่วนหลายจะไป จะย่างลองตัวนี้ เต็มเลย ปีนี้ ปีนี้อยู่ไส
แต่บ่มีบ่ลิ้นก็อย่ามาลิ้นนำน้องอะ
บ่ ได้วะ
<laughs>
อืม บอกหน่อยเด้อ ได้ก็ได้ตัว ได้บ่ล่ะ
ได้
ได้บ่
ได้
อืม ได้ก็ได้ โอ้ รถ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  เนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคน ปีใหม่ลาวเนาะ ใกล้สิฮอดนี่ มื้อนี้วันที่ วันที่เท่าใดวะ วันที่สาม
วันที่สาม
อีกจักมื้อหนึ่งเนาะ อีกสิบมื้อหนึ่ง เพราะว่าปีนี้ลิ้นเริ่มลิ้นวันที่สิบสามเลย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนาะ สี่มื้อพู้น โสก็สิอยู่นี่ติ
อยู่ อยู่ อยู่
อยู่กับไผแหละ คันอยู่กับแฟนนี่อ้ายบ่อั่นตำจ้องเลย
อยู่ผู้เดียว
อ๋อ อยู่ผู้เดียว โอเคเนาะ จัดไปดีม มึงเบิ่งบ่ได้ดีม <laughs> บักดีมว่ะ บ่ได้เข้าคลิปก็ยังมีชื่อเนาะ เพราะว่าเห็นผู้สาวแล้วคิดฮอดเพิ่นเด้ เพิ่นอยากจีบเด้ เอาไว้มื้อหน้าเนาะ ไว้มื้อหน้าเด้อ ไว้มื้อหน้าสิพาบ่าวปักเซมาจีบได้บ่ บ่าวปักเซนี่
ได้ยินว่าบ่าวปากเซ
อ่า
ตั๋วเก่งเก่ง
แม่น เอ้า คือว่ารู้ซั้น ไผบอก <laughs> อ๋อ บอกบ่ได้เนาะ เมื่อกี้นี่ว่า เออ สิซีมก่อน
<laughs>
ตั๋วเก่งเด้อบ่าวปักเซเด้อ แม่นแท้บ่ว่า
แต่ว่าสาวหลวงพระบางบ่ได้ใจดำใด
แก้ข่าวอ่ะนี่ แม่นบ่
เว้าความจริงบ่แม่นแก้ข่าว
อืม <laughs> โอเค มื้อนี้โชคดีได้เนาะมีคนเลี้ยงเว้ย
อ๋อมันนี่งามขึ้นเว้ย
ป้อหนิงโคตรน่าฮักเลย
เรื่องเงินบ่พอ
โอ้ครับ
บ่พอเลย
นี่ผู้สาวเลี้ยงกะแลม
ผู้สาวเลี้ยงกันแล้ว
มันนี่งามผิดปกติเลย
แม่นบ่มื้อนี้งามโอ้น่าฮัก
หน้าฮักหน้าฮัก
แซ่บอะแซ่บบ่
น่าฮักเด้น่าฮักเด้อันนี้
กินอีกจอกดี
อันนี้บ่น่าฮักเลยโอ้หนิงโคตรน่าฮักเลยหนิงบ่โอ้สาวงอนแล้วโอ้ยหยอกซื่อๆหยอกซื่อๆ
แต่ว่า เอามาตั้งมา
มีมีแบงค์น้อยก็
อืม
เอา
เงินบ่พอ
เงินบ่พอ เป็นน้ำหนิงเลี้ยงบ่วะเงินจนบ่พอเนาะ
นะ
อ่าเด้อทุกคนตอนนี้เขาจ่ายเงินแล้วเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอ่าน้องโซพามากินกะแล่มผัด
กะแลมผัด
แม่นบ่
กะแลมผัดไส้คน
เอ้า <laughs> เริ่มปากเลยเด้เริ่มปากแล้วเนาะเริ่มมันบ่อายเลยเด้
สิไป เลาะกินหยังอีก
บ่ฮู้ว่าสิรอกินหยังอีกแล้วแต่น้องพาไปแหละพาไปไสก็ไป
ไปแล้วแต่เลี้ยวขวาเลย
ฮะสวะไปไสล่ะมันมีอิหยัง
อ่าเขาเจ้าจะเอิ้นว่าพิซซาเวียดนาม
โอ้พิซซ่าเวียดนาม
เปิดบ่
ใส่เนาะใส่เนาะเบิ่งดู
นี่เปิด
นี่ อ๋อนี่ว่ะโอ้นี่เนาะเดี๋ยวน้องโซพามากินพิซซ่าฝรั่งอ่าเวียดนามพิซซ่าพิซซ่าเวียดนาม
สบายดี สบายดี เอาสองแผ่น
สองแผ่นตัวเคยกินบ่
เอี้ยงอันนี้
พิซซ่าเวียดนาม <laughs>
อ๋อ
เด็กกับพิซซ่าเวียด
โอเคโอเค
กับพิซซ่าเวียด
เอา
เอา
หึ
เอา
อะไร
เอาคนแผ่นหรือ
เอาคนแพนบ่เอาช่องแพน
เออเอามาซิมมันก่อน
เอาสองแผ่นบ่แต่ว่าเก็บมัน
โอ้ตีไข่ใส่ตีเอามันยอ
อ่าเลี้ยงอีกแล้ว
ซาเวียดนาม
สองแผ่นละสอง
ปูอัดเนาะปูอัดอืม
ใส่หม้อสุกี้เฮ็ดก็ได้
เดี๋ยวเนาะ
มันหอมเลย
โอ้อืมโซมามากินว่ะโซ
น่าจะเคยกิน
เอ้า <laughs> ยังบ่เคยกินที่เรายังเฮ็ดอยู่เออ
เคยกินแล้วเคยกินแล้ว
อ๋ อืม อืม <laughs> เคยกินแล้ว เคยกินแล้ว ไอ้ตอกไข่ใช่เนาะทุกคน
กินพิซซ่าเวียดนามแล้ว กินแล้วตรงมาวะซินเจ้า
Xin chào อ๋อ ต้องว่าสบายดี Xin chào
กินมื้อแล้วสบายดี
อ่า
เอออันนี้ส่วนจะกิน
ต้องว่า Xin chào คันว่าอั่น อิหยังวะ แองเอียวแอมเด้ได้บ่วะ เอ้า ข้อยรักเจ้าเด้
กำลังอึ้งอยู่
เอ้า <laughs> กำลังคิดอยู่ <laughs> กำลังคิด นี่ได้มาแล้ว แต่เบิ่งดูเป็นจั่งใด อ๋อ อิหยังก็ขาวหมดเว้ย พิซซาก็ยังว่าขาวเว้ย
มันยังฮ้อนอยู่ ให้มันเย็นก่อน
ใช่บ่ ไหนลองชิมดู
ลองชิมเบิ่งวะ
บ่ให้น้องกินก่อน ป้อนได้บ่
ต่อให้ละ
มีการป้อนให้ด้วย
ต่อให้อีก
ฮ้อน
เป็นจั่งใดรสชาติ
แซ่บบ่
ขาวดี แซ่บดีแซ่บดี มัน มันก็มีกลิ่นอายคือพิซซาแหละ เพราะมันมีซอส มายองเนส แล้วก็ฮอตดอก แต่รสชาติแปลกๆนะ
แปลกแบบใด
แบบว่าขาว บ่ มันเป็นรสชาติ
ออยข้าว
แม่น คนจับหั้นขาว บ่แม่นบ่แม่น กวนซื่อซื่อ โตก็บ่กล้ากินเดะนี่กัดก่อนแล้ว
เอาป้อนคืนหน่อยตั่ว
น่าจะกินเองกันแหละ
อา กินเอง
อ่า กินเอง
มักกินบ่ แซ่บเดะ
มากแซ่บ
อันเท่าใดวะ อันซาวห้าพัน
สองห้าพัน
ประมาณหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์เนี่ยประมาณ โอเคเลย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ น้องป้อนน่ะแซ่บเบิดล่ะ ป้อนหยังก็แซ่บ
อ่ะมานี่
อืม ดีมมึงเบิ่งไว้ดีม
ปฏิเสธอีกแล้ว
บ่อยากปฏิเสธนะ ผู้สาว ผู้สาวก็สิป้อน แซ่บแซ่บ เอาเด้อทุกคน ตอนนี้เราก็พากินพิซซาเวียดเนาะ ก็แซ่บดี รสชาติแปลก คลิปสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะทุกคน น้องโสพาเลาะตลาดมืดหลวงพระบาง เลาะกินกะแล่มแล้วก็กินพิซซาเวียดเนาะ ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ K nine P แหน่เด้อ แล้วเจอกัน อี พี หน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อทุกคน แล้วเจอกัน